สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะพามาทำกะทิทุเรียนอร่อยๆนะคะ เนื้อเยอะๆ กินกับข้าวเหนียวมูนค่ะ วิธีทำก็ง่ายมาก เดี๋ยวเรามาเริ่มทำไปพร้อมกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกก็ให้เราไปซื้อทุเรียนมานะคะ เลือกเป็นทุเรียนที่สุกนิ่มค่ะ วันนี้วิใช้ทุเรียนพันหมอนทอง สุกนิ่มหมดแล้วนะคะ ก็ใช้มีดผ่าตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็จะดึงเม็ดออก วิธีการดึงเม็ดก็แบบนี้เลยค่ะ ชั่งเอาแต่เนื้อล้วนๆค่ะ ให้ได้ห้าร้อยกรัม แล้วเราก็มาตั้งกระทะเลยนะคะ วิจะใส่หัวกะทิแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตราอร่อยดีลงไป เจ็ดร้อยมิลลิลิตร ช่วงนี้ก็ยังส่งชิงโชคแคมเปญรวยทะลุ สิบ ล้านปีที่สองได้อยู่นะคะ ส่งกันได้ถึงวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ แจกทองกันทุกวันเลยเขย่ากล่องก่อนใช้ค่ะ กะทิอร่อยดีเปิดฝาง่ายใช้งานสะดวก หากใช้ไม่หมดเก็บแช่ตู้เย็นอยู่ได้นาน ห้า วัน เทตวงออกมาได้เลยค่ะ เจ็ดร้อยมิลลิลิตร เขาจะมีความขาวข้นหอมมันแบบธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เทใส่ลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าว แปดสิบ กรัม จะไม่ใส่น้ำตาลเยอะนะคะ เพราะว่าในตัวทุเรียนนะมันก็มีความหวานอยู่แล้ว เกลือป่น หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา จุดไฟขึ้นมาค่ะ ใช้ไฟกลาง คนช้าๆนะคะ ให้น้ำตาลละลาย ตอนนี้น้ำตาลละลายหมดแล้ว และกะทิเดือดขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะให้เราใส่เนื้อทุเรียนลงไปได้เลย คนนะคะ แล้วก็ใช้ทัพพีสับทุเรียนค่ะ สับให้แตกสามแตกสี่ได้เลย แต่ไม่ต้องให้ละเอียดนะ ให้เหลือชิ้นไว้ค่ะ อร่อยดี แล้วก็คนให้เข้ากัน รอให้กะทิเดือดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็ใช้ได้แล้วค่ะ ปิดแก๊สได้เลย นี่นะคะ น่ากินมาก เสร็จแล้วค่ะ ยกไปพักไว้ เราวิก็จะมาทำในส่วนของน้ำกะทิเพื่อโรยหน้านะคะ เพราะว่ากะทิทุเรียนเนี่ยมันหวานใช่ไหมกินกับข้าวเหนียวมูนมันก็หวานไปอีก เพราะฉะนั้นเราจะทำน้ำกะทิโรยหน้าที่มีรสเค็มนะคะ ใส่หัวกะทิแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตราอร่อยดี ที่มีความขาวข้นหอมมันแบบธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลงไป สามร้อยมิลลิลิตร เกลือป่นครึ่งช้อนชาค่ะ จุดไฟใช้ไฟกลาง คนให้เกลือละลายและรอให้กะทิเดือด พอกะทิเดือดพล่านขึ้นมาแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ปิดแก๊สได้เลย ไปจัดเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ ในส่วนของข้าวเหนียวมูนเนี่ยวิได้ทำไว้ล่วงหน้าแล้ว หรือไม่ก็ซื้อได้นะคะ นี่นะคะ ใส่ข้าวเหนียวมูนลงไปประมาณหนึ่งทัพพี ถ้วยนี้ก็ถ้วยใหญ่ประมาณถ้วยน้ำแข็งใสนะคะ เราก็ตักกะทิทุเรียนของเราโรยลงไปได้เลยค่ะ น่าทานมากๆเลยนะคะ เนื้อทุเรียนเยอะๆเลย แล้วเราก็ตักกะทิรสเค็มมาโรยหน้าสักเล็กน้อย แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น่าทานมากๆ อร่อยมากเลยค่ะ รสชาติกลมกล่อมมากเลยนะคะ ลองไปทำกันดูให้ได้เลยค่ะ วันนี้วิขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ